ขูดหน่อไม้ ทำหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้จ้า หน่อไม้สดๆเลย <laughs> จะได้เห็นเนาะ <laughs> จะได้เห็นทำหน่อไม้ แกงหน่อไม้แซ่บๆ สับมันไม่ มันไม่ค่อยอร่อย มันต้องอย่างนี้ ต้องขูดเอา ทำเป็นชิ้นอย่างเงี้ย แกงหน่อไม้สดๆ ได้หม้อนึงค่ะ ใส่ใบยะนาง ใส่ใบผักขา เอาใบยะนาง ขยี้ใบยะนางใส่ ทำหน่อไม้ ทำหน่อไม้แกง แกงหน่อไม้ค่ะ วันนี้ค่ะ <laughs> อยากกินแกงหน่อไม้ก็ไปหาหน่อไม้ในสวน เนาะ สบาย ไม่ต้องไปซื้อ ไปซื้อเขาก็แพงค่ะ หาในไร่สี่ห้าหน่อนี้ก็ได้พอแกงแล้วค่ะ ใจสบาย <laughs>